สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะกลับมาในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดระเบิดมา 11 จุด ใครได้ระเบิดบ้าง <laughs> ระเบิด IVL ระเบิดปตท.สผ.ค่ะ 3 ตัวเด็ดเนี่ยคุณผู้ชมได้ต่างกันหรือเปล่า ได้ไหม เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อ๋องพี่อ๋องพร้อมหรือยังจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ มา
ครับ
หากินกันเลยน้อง กินอะไรเด้
จะกินเหรอ
ส้มตำปลาร้า มีใครฟังเราเปล่า
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> เฮ้ย
ก็จะบอกว่าผมว่าไอตัวที่บอกไปอ่ะไอปตท
ค่ะ อ๋อ
ปตสผ IVL อะไรผมมองก็น่าขายไปบ้างนะ
ค่ะ แกขาย ตลอดทางเลยนะคุณอ๋อง
take profit นะ เออคือยิ่งตอนเช้าเนี่ยยิ่งต้องขายเลยมันขึ้นมา บวกตอนแรกมัน บวกประมาณ10จุดใช่ไหมตอนนี้เหลือประมาณ9จุดละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มองขึ้นมาเกาะบนพอดีเลยประมาณช่วง วันนี้มอง13 1390 1398อ่ะก่อนตลาดเปิดอ่ะนะครับก็ขึ้นมา 1395 96 อืม
ทะลุ ทะลุไหมอ่า เออ
มองเป็นแค่การ rebound
ค่ะ
เหมือนเดิมแล้วก็ไอราคาน้ำมันดิบที่เรามองกันตอนแรกอ่ะ
อืม อืมอืม
ปรากฏมันไอที่ผ่านมามันเป็นขึ้นสี่แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
ขึ้นทำขึ้นห้าละปิดจะปิดรอบจริงๆละอืม
ตัวไหนอะเซ็ตเหรอฮะ
ที่ผมนับสอง scenario ที่บอกไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับมันจะมี upside จำกัดที่50เหรียญ ตอนนี้ 49 เหรียญละ
อ๋อตัวน้ำมัน อืมอืม
ใช่ น่า take profit นะ
ค่ะค่ะ เทคโปรฟิต
ส่วนตัว TMC นะครับ TMC มันขึ้นมาไม่ถึงแนวต้านนี่แค่ช่องนึงเองไม่ถึง
อืมอืม ค่ะ
เปิด2.72ให้ไว้ 2.74
อืม ค่ะ แล้วก็ย่อ
นะครับตอนนี้เริ่มย่อตัวลงแล้วคือ
อืม
ผมมองเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2.66 2.68 ใช่ไหมถ้าใครซื้อไว้แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็มอนิเตอร์ 2.62 ถ้าต่ำกว่าอาจจะ
อืม
กำไรนิดหน่อยก็ต้องขาย
ค่ะค่ะ
กรณีขายไม่ทันช่วงเช้าที่มันขึ้นมา 2.72อะนะ
อืมค่ะค่ะ
ถ้ามันต่ำกว่า 2.62 ก็ต้องขายแสดงว่า มันจะย่อลงมาเยอะ
ค่ะ
ละแล้วก็ไม่ขึ้นต่อในทันที
อืม
นะครับตัว TMC ส่วนวันนี้ เหรอ
ค่ะ
วันนี้นะวันนี้
เอาตัวไหนกำลังเคาะตัวนั้นอะทิ้งไปแล้ว
ผมกำลังดูอยู่ตัวหนึ่ง
เออเออ
ซึ่งเห็นเมื่อกี้ตอนคุยกับพี่อะเห็นแวบหนึ่งเองเห็นแวบหนึ่งเลย
เออมาแวบเลย
สายตาผ่านปลายตามาเห็นพอดีเลย
ค่ะ ค่ะน้อง อืมอืม
นะครับ
อ่ะ
ตัว
ขาดทุนเยอะเลยว่ะ18% หืมตัวไหน
ผมไม่ทายพี่ตัวอะไรครับอยู่ในกลุ่ม leasing ผมไม่ทายฮะ
ตัวไหนตัวไหน ธานีอ่ะ
อยู่ในกลุ่ม leasing
ธานีเหรอ
เอ้าเออรู้ได้ไงพี่ใครให้อยู่ปะเนี่ย
โอ้โหอยู่ในเล่มนี้เล่มนี้เนี่ยเล่มเดือนพฤษภา
ฮะ
เล่มเดือนพฤษภาไง
เออ ก็ใช่ก็เอ้ยแต่ผมสองตัวนะผม GL กับ EON ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
เออผมเลือกสองตัวไง GL กับ EON
GL อ่ะ
เอาไม่เป็นไรเอาอันนี้แล้วกันธานี leasing นะครับ
อ๋อ THA ธานี
ก็เป็นหุ้น trading ในวันนี้ลองดูนะครับตอนนี้
เคาะเท่าไหร่มาจะได้เคาะตาม
bid offer 3.82 3.84 ก็ใครจะ
ค่ะค่ะโอเค
เคาะ 3.84 อะไรก็ได้
ซื้อเท่าไหร่
นะครับ
ซื้อหมื่นหุ้นหรือแสนหุ้น
ซื้อ 3.84 อะไรก็ได้สมมติ
ซื้อได้เท่าไหร่วะเนี่ย
ซื้อ 3.84 3.84
ค่ะค่ะนี่ซื้อ 3.84 บายบาย
3.84
ค่ะ
แล้วก็จุดหนี นะครับ
อืม จุดนี้นะคะคุณผู้ชม เคาะตามแล้วนะ 3.84
3.72 ต่ำกว่า 3.72 คัทลอส
3.72 คันลอสนะคะ
ครับ
โอ้ยกเลย ใครวะเคาะยกเลย
นะ
มีคนยกแล้วเคาะไม่ทันแล้ว 3.84 <laughs> อ่ะ
ครับ
อืม
ซื้อ
อ๋อง
3.84 แล้วก็ต่ำกว่า
ตั้งขายเท่าไหร่
3.72 คัทลอส
3.72
ขาดทุนเหมือนเดิมประมาณ 3-4% นะครับถ้ามันผิดจากที่มองไว้ส่วนแนวต้านเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมว่าผมหาพร้อมท่านผู้ชมไปดีกว่าแล้วกัน
เท่าไหร่
นะครับผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะจุดนับจุดเริ่มต้นจากไหน
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูกราฟดีกว่า
อ่ะดูเลย ไฟแรงค่ะคุณผู้ชมไฟแรงค่ะ ดูกราฟเลยนะดูกราฟ ดูไม่ค่อยชัดค่ะคุณอ๋องนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวขยาย
ค่ะสัก30เซนเนาะห่างจากจอคุณอ๋องอะ ห่างสักฟุตหนึ่ง
ชัดไหมพี่
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวพี่ดูแป๊บนึง สัญญาณของไทยพาณิชย์ ไทยที่ตึกอาจจะอ่อนแอลงอะ มันเป็น แบบว่าอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่ เดี๋ยวนะรอแป๊บนึง
เห็นไหม
อืม โอเคค่ะได้แล้วค่ะคุณอ๋องค่ะได้แล้วค่ะได้
ครับ
ได้ค่ะ
ก็เป็นไปตามรูปมือเลยไอ้รูปตัว อักษรอะตัวชี้อะนะครับใน
ค่ะค่ะค่ะ
โปรแกรมเนี่ยก็ผมก็มองเหมือนหุ้น trading ทั่วไปอะว่า
ค่ะ
มองเป็น ABC
อืม
ในรอบ rebound นะครับรอบฟื้นตัวตัวนี้ก็เหมือนกันเลยธานีคือไอ้ชุดแรกเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่ชี้เนี่ยมันเป็น A
อืม
ผมนับเป็น A เลยตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ต่ำกว่า 2.2 2.50 แล้วนะขึ้นมาทำไฮที่ประมาณ 3.5
อืมอืม
แล้วก็พัก B ยาวเหมือนกันนะ
ยกเลยว่ะยกเลย
sideway แกว่งระหว่างกรอบบน
โอ้ค่ะค่ะ
3.5 ถึงกรอบล่างประมาณ 2 บาทปลายๆอ่ะตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มองเป็นขา B ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ตอนนี้กำลังฟอร์มขา C แล้วนะครับก็ฟอร์มตัวละ
ค่ะ
confirm ก็คือมีการ breakout ตัวจุดสูงของกรอบบนของขา B ขึ้นมาละ
อืม
ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น C ตรงเนี้ยก็จะมี 5 คลื่นที่ผมวงกลมไว้
ค่ะค่ะค่ะ ก็
นะครับ ตอนนี้คือที่มอง ถ้าดูนับระลอกย่อยเนี่ย
โอ้ยได้ละสองตังค์
นะครับอันนี้อาจจะเป็น 1 1ย่อย
ยกเลย
2 ย่อย 3 4 แล้วตรงนี้เป็นคลื่น
อ่า ค่ะ อ่า
5 ก็ยังพอเล่นได้ trading ระยะสั้นได้นะครับ
เท่าไหร่
โดยผมจะวัด target ก่อน
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมมุกเดิมก็คือผมวัดความยาวของลอก A ก่อน
อืม จุด A ใครจะไปรู้เนาะเนาะ
ว่าจะดูว่าขา C เนี่ยมันเป็นกี่เท่าของคลื่น
อืม
A ที่ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็วัดความยาวคลื่น
ค่ะ
A ก่อน แล้วก็ยกฟิโบนัชชีไป
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของขา C ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
อืม
มันก็จะได้
อืม
แนวต้านถัดไป 78.6 ก็คืออยู่ที่ 4.04
โอ้โหเยอะนะเดี๋ยวขายก่อนแล้วกันนะ
หรือว่าถ้าเป็น 100% เลยก็คือ
<laughs> ได้10ตังค์ไว้
อยู่ที่
สี่จุด
4.32 ครับพี่อันนี้แค่ 78.6% นะ
สี่จุดศูนย์ โอเค
ซึ่งปกติแล้วขา C อ่ะมันต้องยาว อย่างต่ำประมาณ 100% ของ A ซึ่งอยู่ที่ประมาณแนวต้าน
ค่ะ ฮะ โอเค
4.32 4.32 เลย
อืม
อันนี้เป็นวิธีวัดแรกนะ แล้วผมลองวัดอีกวิธีหนึ่งก็คือวัด รอบที่มันปรับตัวลงมารอบล่าสุดตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะ ที่จาก 5 บาทลงมาใกล้ 2 บาทตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีนะไอ้ต้นปีที่แล้วเลย
ค่ะ
ผมลองวัดฟิโบนัชชีดูว่ามันจะฟื้นตัวมา
เดี๋ยวพี่อ่านก่อนธานิเท่าไหร่
นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เบรกแนวต้าน 50% แล้วนะ เพิ่งเบรกมาเองนะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะ 50% อยู่ประมาณ 3.72
อืม
แสดงว่ามันจะไปต่อละ
ค่ะ
หาอีกแนวต้านหนึ่งก็คือที่ระดับ 61.8% นั่นก็คือประมาณ 4.08
อืม
ถูกไหมแล้วไอ้เมื่อกี้ที่วัด ขา C กี่เท่าของขา A อ่ะ
3.7 บาท
มันจะมีตัวเลขหนึ่งที่เท่านี้เลยคือ
เฮ้ย
4.08 ถูกไหมที่ประมาณ 78.6% เมื่อกี้ แสดงว่าไอ้แนวต้านเนี้ยมีนัยยะเหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะเป็นกำหนดเป็นจุดขายจุดต่อไปก็ได้ สมมุติเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่นะ เราซื้อ 3.84 ใช่ไหม3.84
3.84
เราไปขาย 4.06
ค่ะ
กำไรก็สักประมาณเกือบ 6%
อ๋อโอเค เออเจ๋งเจ๋งอ๋อง
หรือว่ามากหน่อยก็คือ 4.3 ไปเลยก็คือมันจะได้มากกว่านี้
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
ก็เลยลองเป็นตัวธานีลิสซิ่งละกันเป็น trading ไอตัวช่วงเช้าอะที่เป็น ยกตัวอย่าง เป็น case study ด้วยละกัน
ใครเรียกโอเค
นะฮะแล้วที่มัน
พี่มอย
firm ขึ้นเนี่ยที่ผมมองเนี่ยก็คือ
เสียใจด้วย ขอบไปแล้ว
อะไรนะ
ซื้ออ๋อไม่มีคนบอกซื้อไม่ทันมาไม่ทันเคาะไปแล้ว โอ้ยไม่ทันแหละ
ครับก็
ใครว่าเรียกชื่อพี่ม้อยชื่อม่อนเว้ย <laughs> ชื่อม่อน <laughs> มีคน
พอละ
อ่ะเมาส์ต่อคุณอ๋องมัวแต่แซวกันเนี่ยมานั่งทักทายเพื่อนๆ
ครับ
ณัฐพร RML สวยสวย
ครับ
ดูให้หน่อย
RML ใช่ไหม RML
จ้าคุณอ๋องแนะนำมาอาทิตย์ที่แล้วอะ
ก็ Let Profit Run ตอนนี้คือถ้าย่อตัวลงมาผมยกจุด
ค่ะ
ติดตาม
<laughs> ติดตามตรงไหนจ๊ะ RML สวยสวย
สวยเลยใช่ไหม
อ่า
สวยเลยนี่หวังว่าจะซื้อตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ผมแนะนำนะไม่ใช่ซื้อตอนนี้นะ <laughs> อาจจะขาดทุนอาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ
เอ้ยเอาคืน ค่ะค่ะ
เออ ก็ตรงนี้ดูถ้ามันเริ่มต่ำกว่า
ค่ะ
ตอนนี้ 1.44 ใช่ไหมถ้ามันเริ่มต่ำกว่า 1.41 ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าต่ำกว่า 1.41 ต้องขายอีกชุดหนึ่ง
อืม อืม
หรือว่าถ้าใคร เล่น follow ตามมา แล้วมันซื้อตรงนี้เลยหลุด 1.41 ก็ต้องยอมจ่ายขาดทุนนะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปด้านบนก็คือ 1.150 ที่มองกันไว้
อืมค่ะ
RML
อืมอืม
ครับส่วน
อ่า
Synnex ก็เท่าเดิมเลยอะราคา
อืม
ทรงตัวอยู่เท่าเดิมเลยก็ดูถ้าไม่ต่ำกว่า 5.4 5.45 ก็ถือต่อได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ Synnex มีตัวไหนไหมพี่ที่จะถาม
ก็มีตัว S มีคนฝากถามตัว S
ตัว S
สิง มันย่อลงมาจากวันนั้น545พี่จำได้แล้วขาย5555ได้5ตังค์
ครับ
แล้วย่อลงมาเลย
ก็มันก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ยอมต่ำกว่า5บาทนะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ผมก็มองมันยังไม่ firm อะยังไม่สวยเท่าไหร่แม้ว่าจะมันยังไม่ต่ำกว่า5บาท
อืม อ่า ก็ไม่ต้องเข้านะ
เออ ใช่ถ้าเป็นผมก็ยังไม่เข้าแต่ถ้าใครมีอยู่ก็ดูถ้าต่ำกว่า5บาทก็
อืม ค่ะ
cut loss
ค่ะค่ะโอ้ถ้าใครมีตอนที่คุณอ๋องแนะนำรอบที่แล้วนะ
อืม
คัดลอสนะถ้าหลุด5บาท
ครับ
HFT
ใช่
หัวฟงเมื่อวานหัวฟงเมื่อวาน
ตรงไหนนะพี่ อ๋อเออ HFT
อ่า
ก็ยังได้นะเออมันก็ยังสวยอยู่นะ
อ่า
แนวต้าน 5.5 นะครับ
อืม
HFT ตอนนี้ก็ดู ดูที่ราคา 5.05 ละ
มากันหนาแน่นเชียวนะ
เหลือ5 บาทก็ได้ถ้าต่ำกว่าไม่ดี
ค่ะ โอเคนะคะ
5 บาทละกัน5 บาทถ้าใครซื้อแล้วถือไปก่อนนะครับต่ำกว่า5
ค่ะ
บาทขายไม่ต่ำกว่าถือต่อไปขายประมาณ 5.5
ค่ะ อ่ะเขาบอกอะไรตัวทีครับน่าซื้อไหมวันนี้ฟลอร์โอ้โหซื้อหุ้นฟลอร์เลยเหรอ
ตัวที
โอ้โหโอ้โหตัวไหนตัวทีมีด้วยเหรอเดี๋ยว
เหรอครับ โอ้โหไม่เคยเห็นนะมันคือหุ้นอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ๋อเอ็นพาร์คป่ะเอ็นพาร์คใช่ไหมเอ็นพาร์คเก่าใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันอยู่นี่อันนั้นมันอยู่
ตอบหน่อยสิใครให้ถามอ่ะบอกหน่อยสิแล้ว ไทย Industrial N N N อะไร <laughs> Engineer
เหรอ
โอ้ยฟลอร์อ่ะ
อืมตรงนี้ฟอเลยใช่ไหม
ฟลอร์โดนทิ้งโยนทิ้งเปรี้ยงลงมา174 ล้านหุ้นเลยนะ
อืม
เป็นเม็ดเงิน35 ล้านบาท
นะฮะ
อะไรอ่ะใครให้ซื้อใครให้ตามมาเนี่ย <laughs> ตัวที
ก็อย่าง เงี้ยถ้ามันเป็นแท่งแดงอีกวันมันก็
จ้า
จะแดงต่อนะ
จ้าเดี๋ยวรอก่อนนะใครอยากได้ได้ 2ฟลอร์อ่ะรอฟลอร์ต่อไป
อืม ใช่ ใช่ผมมองนู่นแหละประมาณ 0.15 อะไรพี่
0.15 อ้าวน้องทีเอาไป 0.15 เดี๋ยวมีใครอ๋อเมเจอร์พี่อ๋องของพี่อ๋องอะเมเจอร์รออยู่35
0.15 ครับ
บาท
เออ มันก็ยังทรงๆอยู่อ่ะก็ยังได้นะครับ
จ้ะ เล่นได้ถือได้เนาะ
ก็คือ30 บาท
ค่ะ
30 บาทไม่ต่ำกว่าก็ยังได้อยู่
อืม
อืมยังมองดีอยู่อ่ะมันก็เป็นแบบการสร้างฐาน
ค่ะ อ๋อเฉลยแล้วอ๋อตัวทีมาจากตัวไทย
นะครับ
TIES อ๋อ จ้า
ตัวไหนนะ
ตัวไทยอ่ะ
อ๋อ TIES อ๋อ
เออ
อ๋อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
หุ้น งงก็เปลี่ยนชื่อเหมือนหุ้นอะไรสักอย่างก็เปลี่ยนชื่อมานะเดี๋ยวมีหุ้นเปลี่ยนชื่อเยอะ
นะฮะเปลี่ยนชื่อ เออเออแล้วเนี่ยไอตัวเถ้าแก่น้อยเนี่ย
<laughs> เป็นไงบ้างคะ
มันขึ้นมาไฮเดิมนะผมมองไม่น่าผ่านนะ
ไม่น่าผ่าน
อืมใช่ หรือว่าถ้าใครซื้อไปประมาณต่ำๆประมาณ14 บาทต้นๆนะก็
ค่ะ
ดูที่ประมาณ14.2อ่ะ14.2 14.1
ค่ะ อ่า
อืมต่ำกว่าก็ไม่ดี
ฮะ
เพราะอย่างที่บอกมันมีโอกาสที่จะลงขาแรกเป็นแค่เอ
อืมอ่าตายละพี่ม่อนยกเลิกการติดต่อหมดอายุแล้วเดี๋ยวต่อพี่หาพี่อ๋องใหม่นะใจเย็นๆนะจ๊ะคุณผู้ชมเราใช้ ระบบ AIS อยู่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต่อได้ไม่เป็นไรอ่ะพี่อ๋องเชิญค่ะพี่อ๋องแล้วหุ้นตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
iNet ขึ้นแล้ว
ไอเน็ตใช่ไหม
iNet ของพี่อ๋องอะ
เดี๋ยวก่อนพี่
ค่ะค่ะ
เอ๊ะทำไมมันเป็นมุมเงยมันมุมเงยนะเนี่ยก็เห็น
เห็นไม่หล่อใช่ไหมเออขยับเฮ้ยแต่หน้าอ้วนอ่ะน้องทำยังไงได้ไปถางหน้าออกไหมไปโบท็อกก็ได้
เออ เออ มุมเงย อืมเออเนี่ยโอเคแล้ว
<laughs> กลัวไม่รอ อ่ะเชิญ
ครับ
ไอเน็ตค่ะขึ้นแล้วคุณหนอง ไอเน็ตค่ะ
ไอเน็ตใช่ไหมพี่
แล้วพี่มีเวลากับคุณได้2
อืม
นาทีเองเดี๋ยวไปหากินกันต่อ
แต่
FM 97
แต่อย่างนี้ไม่ค่อยมีสมาธินะเพราะว่าผมต้องดูหน้าตัวเองไปด้วยไงแล้วดูกราฟอีกคิดสมองอีก
แปะแกเอาของมาให้พี่อ๋องได้แล้ว ไอ้ที่ตั้งอ่ะ
ก็ เออผมว่ามันผมว่ามันน่าจะเป็นออกด้านข้างก่อนอ่ะ
ค่ะ
ยังไม่ firm ว่ามันจะกลับทิศทางแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ยังผมยังไม่เล่น อืมแม้ว่าจะมาแล้วผมยังไม่เข้า
อ่า
ถ้าเป็นผมนะแต่ว่าถ้าใครจะลอง
จ้าไอเน็ตนะ
bet ดูเนี่ยก็ ต่ำกว่า4 บาท cut loss
จ้า
สมมติซื้อ 4.2 มันก็ผมว่าน่าจะขาดทุนไม่มากนะ
ค่ะ ค่ะ
20 ตังค์
อ่า
ก็ 5%เหมือนกันก็ถือว่าเยอะอ่ะ
จ้า
สำหรับผมก็ยังไม่เล่น
จ้า ขอสักหนึ่งตัว
ภาพยังไม่ชัดเท่าไหร่
auction นะคะคุณอ๋องตัว
ครับ
auction
ออปชั่นสหการประมูล
ค่ะ auction จ้าจ้าจ้า
ซึ่งมันเป็นการ rebound ขึ้นมา
อืม
นะครับการ rebound ขึ้นมาถ้าดู ผมมองมันอาจจะเป็นมันเป็นลงมาครบขึ้นย่อยเลยลงมาเลย
อืม
rebound ขึ้นมานะครับแต่ว่า ถ้าดูตามแนวต้านแล้วเนี่ยผมมองเต็มที่เนี่ย ผมมองไม่น่าผ่านประมาณ 7.7 อ่ะ
ค่ะ อืม
7.7 7.5 ก่อนแล้วก็ 7.7 ถ้าตัวนี้ใครมีอยู่นะสมมุติว่า มันมีของอยู่แล้วก็ถ้ามันจะไปต่อเนี่ยมันไม่น่าย้อนกลับลงมาต่ำกว่า 6.75 แล้วนะ
แล้วคนที่ติด2 ปีที่แล้ว
เพื่อไป อะไรนะครับ
มีคนติด2 ปีที่แล้วอ่ะ
โห2 ปีที่แล้วเหรอ
อืม
2 ปีที่แล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคค่ะค่ะอ่ะ BLA
มันก็ต้องรอแบบเขาไปเก็บพอร์ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
BLA เอ้ย RS ซื้อได้ยังคะคุณอ๋อง RS
อย่าพึ่งครับ
โอเค
รอก่อนครับ
คุณอ๋อง BLA นะรับเท่าไหร่คะ <laughs> เร็วๆจุ หากินอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรละ
BLA
BLA
ก็นะครับถ้ามันจะขึ้นต่อตามระลอกเนี่ย
ค่ะ
ผมมองระยะสั้นไม่ควรต่ำกว่า 40.5 เพื่อปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องเลย
40.5 จ้ะ
40.5 ครับผม
40.5อ่ะไอ้น้องออตตาวามันถาม
ครับ
STPI ทุกวันเลย STPI
STPI
จ้ะเทคนิคมาแนวรับแนวต้าน
STPI
เร็วๆเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำแล้ว
STPI
อืม
ก็พอได้ครับ
ได้ยังไงได้ยังไงคะคุณอ๋อง
พอได้
แนวรับแนวต้าน
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ต่ำกว่า 9.35
รับ
ถือต่อ
โอเค
นะครับส่วนด้านบนแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก10 บาท
จ้ะ
10.1ครับผม ครับ
ปตท.สผ.ติดที่85 บาทจะหลุดไหมคะช่วยด้วย
ปตทสผติดที่85 บาท
85 จะหลุดไหม ไม่หลุดเหรอ
ผมมองอ่ะน่าจะถึงประมาณแค่80 บาท
แล้วขายไปครึ่งหนึ่งก่อนไหมล่ะขาดทุนไป5 บาท
อืมใช่
ขายไปครึ่งหนึ่งก่อนนะถ้างั้นนะเก็บ
ใช่ครับผม ใช่น่าขายไปก่อนนะ
ไอ้ครึ่งหนึ่งมันเรารับสัก70มันก็ถัวปันก็เท่าทุนแล้วล่ะ
อืมแต่ผมว่าขายหมดเลย
โอ้โหมันขาดทุน5 บาทนะออกนะ
อืมเอาพี่ลืมนะว่าน้ำมันมันขึ้นมาจากเท่าไหร่แล้วมันถ้ามันลงเนี่ยมัน take เหมือนทองคำอ่ะ ง่ายๆเลยทองคำอ่ะมันลงนำมาก่อนแล้วนะยังไงน้ำมันก็ต้องลงตาม
ค่ะ
อยู่แล้วอืมใช่ผมขายหมดเลย
เออ อ่ะ โอ้โห
ขายหมดเลยไม่ว่าจะขาดทุนผมก็ขาย
เจ็บนะมีสักหมื่นหุ้นนี่ตายนะ50,000เลยนะ
50,000ก็เอาก็ยังดีเอาลงทุนไปเอาเงินไปซื้อตัวอื่นไงไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้มันไม่รู้จะถูกตัวเปล่าล่ะ
อืม ฮะ
ไม่รู้ว่าถูกตัวได้คืน50,000ไหมล่ะ
อะไรนะ ถูกตัวก็เล่นตามเกมที่บอกว่าถ้าขาดทุนก็จำกัดที่ประมาณสัก3-4%ไง
จ้ะ
ชนะก็ได้7%ยังไงก็แล้วแต่แม้ว่า10 ครั้งมันจะแพ้สัก6-7ครั้ง
อืม จ้ะ
ชนะไม่กี่ครั้งแต่กำไรมันเยอะๆก็โอเค
จ้ะ อุ้ยพอคุณขอบคุณนะที่ให้คำแนะนำต่อไปไฮโดรเร็วๆไฮโดรตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวไปละ
อืม ครับ ไฮโด
มากันเร็วจะสิบ
ยังไม่ดีครับยังไม่ดียังไม่ดี
ไฮโดรไม่ดีใช่ไหมฮะ
อืมยังไม่ดีครับยังไม่เล่นยังไม่เล่น
อย่าไม่เล่นนะจ๊ะ
ครับ
แค่นี้แหละคุณอ๋องเดี๋ยวไปดูธานีว่าจะได้4 บาท 4 ตังค์บ้างธานีอ่ะ
4.4.3ก่อนพี่
เดี๋ยวพี่ตั้งออกเลย 4.0
มีสองแนวมีสองแนวมี4.06แล้วก็4.3สองแนว
อ๋อแต่ราคาพื้นฐานมันแค่
30 4.30
3.7 เองนะ
อะไรนะครับ
ราคาพื้นฐานแค่ 3.7
โอ้ราคาพื้นฐานมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละอืมแค่เปลี่ยนไอ้ discount rate แป๊บเดียวมันก็เปลี่ยนเยอะแล้วครับ
อ๋องวันนี้พี่
ราคาพื้นฐานพี่มันไม่มีอยู่จริงหรอก
อ๋องวันนี้พี่ใส่เสื้อสีไทยพาณิชย์นะเนี่ย
อืมครับ เออ
เนี่ยสีม่วง
ครับเหมือนกันเลยพี่สีม่วงเหมือนกันคนนี้
สีม่วงเบอร์ 23 ขออีกตัวนะเบอร์23 สีม่วงของเราสีม่วง
สีม่วงนะเบอร์ 23 นะครับ เออเดี๋ยว เดี๋ยว
ข้างหลังไม่มีฮะ
เดี๋ยวเอาเสื้อให้พี่นะเสื้อบอลได้แล้วครับพี่เสื้อบอล
ได้ นี่พี่มีเสื้อสีม่วง
เออพอดี
Stock review ปี 7อ่ะใครมีบ้างเดี๋ยวให้รางวัลอ่ะใส่ถ่ายมาเลยใน Facebook อ่ะ
เออ
มีรางวัลด้วย
ครับ
รางวัลหุ้นเด็ดหุ้นเด็ด
อืมหุ้นเด็ดก็คือธานีลิสซิ่ง
ขอบคุณค่ะคุณอ๋อง5ตังค์5 ตังค์
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันนะฮะสวัสดีค่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันที่ FM 97 นะฮะแล้วก็ใครมีอะไรรีบๆเดี๋ยวเราก็สนุกสนานกันไปสำหรับวันนี้ ต้อง ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ